คนมีศีลเป็นที่รักของเทวดา เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าเราไม่ได้มีกรรมตัดรอนจริงๆนะ เขาก็ช่วย เขาก็ช่วยเหมือนกัน เพราะงั้นการทำความดีนะทำไปเถอะ ทำทานเท่าที่มีโอกาส ศีลนั้นมีโอกาสอยู่แล้ว ไม่ต้องทำต้องรักษา การภาวนา ทำให้ได้ทุกวันให้เคยชินกับการปฏิบัติไว้ จิตจะมีสมาธิมีกำลังนะ แล้วก็มีปัญญา เห็นความจริงของโลกเห็นความจริงของชีวิต เวลาที่เราลำบากเวลาเราจวนตัวเนี่ย มันมีฤทธิ์อยู่ชนิดหนึ่งนะ ของชาวพุทธเราเราไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ ชาวพุทธเรามีบุญญาฤทธิ์ บุญญาฤทธิ์เนี่ยอธิษฐานเอา อธิษฐานจิตเอา นึกถึงคุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้อะไรนะ อธิษฐาน ก็ช่วยเราได้นะ